ถ้ามีเด็กทารกที่เสียชีวิตที่บ้าน
ครับ ที่บ้าน
แล้วเราก็ไม่ได้ทำพิธีเชิญไป
ไม่เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าแล้วก็จะมีคนบอกว่าโอ๊ยได้ยินเสียงเด็กนู่นนี่นั่น
อืม
ถามว่าจะทำยังไง หนึ่ง อันนี้ขอตอบแบบ เออ ตรงๆนะตอบตรงๆนะ
บ้านๆอ่า
ถ้า ถ้าเข้าใจกัน เข้าใจคือมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
อืม
เพราะว่าคุณเป็นคนเป็น นั่นคือคนตายเอางี้ก่อนนะ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรจะเอาใจเราเนี่ยไปใส่ในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
การส่งจิตออกนอกเป็นทุกข์
อืม
คุณก็ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะ วิญญาณไปหรือยัง เอ๊ะ ยังไม่ไป เอ๊ะ ที่เขาเห็นจริงหรือเปล่า เอ๊ะ ทำยังไงดี ถูกไหม
ไม่ถูก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำควรทำก็คือว่าถ้าเราคิดว่ามีการตายเกิดขึ้น เราก็ทำให้มันถูกต้อง จะได้สบายใจ
ถูก
ใช่ไหม ทำสบายใจเสร็จแล้ว เราไม่รู้ว่าไปไม่ไปก็ช่าง ไม่ใช่เรื่องของคุณก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
อืม
จบ
จบหน้าที่เราแค่นั้น
แค่นั้นนั่นมีแค่นั้น ส่วนเขาจะอยู่ไม่อยู่มันเรื่องของเขา
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ถูกเพราะเราอยู่ในคนละ
เราเป็นคนเราอยู่คนละภพกัน
ภพ
แต่แต่ว่าเขามารบกวนใช่ไหมอ่าคือเขามารบกวนไง
ถูก มารบกวน
เราจะท
โดยธรรมชาติอ่ะ เขาไม่มีทางมารบกวนเราได้ ถ้าใจเราไม่เปิดรับให้เขามารบกวน
อ๋อ
ำสมมุติว่าใจเราเนี่ยปกติแล้ว
อือฮึ
อืม
แต่แบบพี่โป้งเนี่ยเขาใจต่ำเขาไม่เขาใจใจเขาแบบ
ออกในรายการด้วยนะ
ตกตกต่ำ ใจเขาตกต่ำ
อ่
อ่า
ว่าแต่ว่า
า
อ่า
แบบไม่ปกติ
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยเขาเขาก็เลยโดนรบกวนไงฮะ
เอาเข้าไป อืม
ถูกต้อง
เราจะแบบ
สิ่งที่เราแก้ไม่ใช่แก้เขา แก้เรา
อืม
แก้
ก็ต้องแก้ที่พี่โป้ง
แก้ที่ตัวเราเอง ทำให้ตัวเรา <laughs> เป็นคนปกติ
ครับ ใช่
ไม่ตกต่ำ
อ๋อ
โอเคไหม
อย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดวิญญาณจะมารบกวนเขาก็มาอยู่อย่างนั้นแหละฉะนั้น
สมมุติว่าคนสองคนอาจจะกี้ที่เต่ายกตัวอย่างว่าเต่ามีความเป็นปกติ
อ่า
ใช่ครับ
นะโป้งไม่ปกติ
โป้ง ไม่ปกติแน่นอนอ่ะ
เพราะฉะนั้นสมมุติ สมมุติว่ามีวิญญาณอยู่ แล้วเขาต้องการมายุ่ง
อืม
ต้องการมายุ่ง เขาจะมายุ่งกับคนนี้ไม่ได้
ครับ
เขาก็จะมายุ่งกับคนนี้แทน
อ่า ครับ
แล้วสิ่งที่เราต้องการปกป้องตัวเราเองนะ ก่อนที่จะไปยุ่งกับเขา เราทำตัวเราเองให้มันเป็นปกติก่อน
อืม อ่า
พอเราเป็นปกติคือเป็นคนมีศีล
ครับ
ถูกไหม เราเป็นคนปกติเป็นคนมีศีลปุ๊บ
อืมอืม
เขาจะมาใครจะมาทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่าสมมติพี่โป้งมีอาการทางจิตสมมติว่าเพราะเพราะว่าเขาอยู่กันเป็นบางทีอยู่เป็นครอบครัวมีหลายคนว่า
มีอาการทางจิต โอเค
อืม
อ่า
มีคนที่แบบว่ามีอาการทางจิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ฮะ
แล้วทำยังไงเขาก็ไม่ปกติอ่ะ
เดี๋ยวอาการทางจิตกับใจปกติไม่เหมือนกัน
อืม
เขามีอาการทางจิตแล้วมันทำให้ใจไม่ปกติไง
อันนั้นมันอีกเรื่องนึง เอากายก่อนแล้วเอากายที่เห็นชัดๆนะ
อีกเรื่องหนึ่ง ครับ
สมมุติเราบอกว่าเรามีครบสามสิบสองเราเป็นคนปกติไหม
มี
ปกติ
อ่า เราขาดไปหนึ่งท่อนขาดแขนไปเราเป็นคนปกติไหม คิดใหม่ เราเป็นคนครบสามสิบสอง เราเป็นคนปกติไหม
เป็นคนปกติ
เราขาดแขนไปหนึ่งข้าง เราเป็นคนปกติไหม
ไม่ปกติ
เราเป็นคนปกติ ที่ไม่มีแขน โอเคไหม
อืมน่าคิดนะเนี่ย
เราเป็นคนไม่ปกติเพราะไม่มีแขน
เราเป็นคนปกติที่ไม่มีแขน เขาไม่ปกติตรงไหน
เพราะว่าเขาไม่มีแขน
เขาไม่มีแขนอ่ะ แล้วความหมายของคนคืออะไร ต้องมีครบสามสิบสองเหรอ
อืม เต่าคิดหนักแล้ว
ความหมายของคน เออใช่เพราะมีแค่
เออใช่
ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
อ่า
อือหือเต่า
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
น่าไง
ดวงตา
ถูกไหม
จำจำได้
เห็นธรรมจนได้
เขามีครบห้าองค์ประกอบรูปไม่ได้มีใครบอกว่าต้องครบสามสิบสองถึงเรียกว่าเป็นคน
ครับ
โอเคไหม
ครับ
อ่างงไหม
ไม่งง
อ่า
ทุกคนต่างลุ้นเต่า
แต่ว่า แต่ว่าหมายความว่าแบบคนที่เขามีอาการทางจิตอย่างเงี้ยเขาก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยง
มีอาการทางจิตก็เอาเอาว่าเอาว่าเป็นโรคกัน
อ่า
อ่าเป็นโรคเป็นโรคอาการทางจิต
อ่าฮะ
นะแสดงว่าเขามีความไม่ปกติทางไหน
ทางจิต
ทางจิตคืออะไรอ่ะที่บอกว่าเป็นโรคอ่ะเป็นโรค
สมอง
อ่าสมมุติว่าเขาแบบเป็นอะไรที่เหมือนกับคิดแล้วมันก็จิตตกต่ำตลอดอย่างเงี้ย
เอาแยกให้ออกว่าเป็นอาการทางจิตเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคถ้าเป็นโรคสมมุติว่าเขาก็อาจจะเป็นแบบเรื่องสารเคมีในสมองไม่ปกติ
อ่าฮะ
อ่า
เอ่อมีเกิดการเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ทำให้เขาไม่สามารถสื่อสารได้ปกติ
อ่า
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นคือที่บอกเป็นอาการทางจิตเป็นโรคจิตอะไรก็ว่าไปนั่นคือความผิดปกติทางกาย
อ่า ฟังเต่าฟัง
ทางกาย
ทางกาย
นั่นคือทางกาย
อ้าวพอทางกายปุ๊บเขาก็กังวลไงกังวลไง
ไอ้เรื่องเขาก็บางคนไม่กังวลทำไมเห็นไหมเด็กเด็กที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกลงไปที่รางรถไฟแล้วขาขาด
รถไฟ
เขายังสดใสร่าเริงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอีก
อืม
แต่นั่นแบบเขาไม่กังวล ส่วนน้อยไง
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เดา
เออคือมันมีถามว่ามันมี probability หรือคือมีโอกาสที่จะทำให้เขาว่ามีจิตตกได้ถูกปะ
มีโอกาสสูงไง
มีโอกาสสูงแต่ว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่เขาเองว่าเขาจะเอาตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจหรือเขาจะทำให้ชีวิตตัวเองเขาตกต่ำลง รู้จักนิกวุสคิดปะ
อืม
ไม่รู้จัก
โอเคคนที่มีแต่หัวไม่มีแขนไม่มีขาเลยมีแต่ตัวอย่างเดียว
inspiration
เขาจะมีแขนอยู่แค่กระติ๊กกระติ๊กเอ้ยเท้าเท้าเขามีเท้าอยู่ติ๊ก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 เดียว เขาเล่นเพลงได้เป็นดีเจได้
อ่า
แล้ว
อืม
อืม
เขาก็เป็น inspiration ในการเป็นพูดให้กับคนอื่นฟังให้ทุกคนเขามีกำลังใจ เขาเป็นครูต่างหาก
ครับ
อืม
นะโอเคไหม
โอเค